ฟิล์มรัฐภูมิใส่บาตรวันเกิด ขอบคุณแฟนคลับ เผยความในใจมันจะผ่านไปหมดทุกครั้ง ในช่วงเวลาที่ชีวิตต้องเผชิญกับกระแสข่าว และมรสุมชีวิตอีกครั้ง ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นักแสดงชื่อดังและไอดอลของแฟนคลับหลายคน ได้ใช้วันคล้ายวันเกิดของตัวเองทำสิ่งที่เป็นมงคล เพื่อเสริมสร้างพลังใจและความมั่นคงในชีวิต ช่วงนี้ชื่อของฟิล์มรัฐภูมิ ถูกพาดพิงในข่าวที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงที่มีเนื้อหาอ้างถึงหนุ่มกรรชัย พิธีกรและผู้ดำเนินรายการชื่อดังจากรายการโหนกระแส โดยในคลิปเสียงดังกล่าวมีการระบุว่ามีการเรียกรับเงินจำนวน 20 ล้านบาท จากนางสาวปัญจรัตน์ ตลกรัตนพรหรือบอสปัน เพื่อแลกกับการให้นายวรัตน์พลวรัตน์วรกุล หรือบอสพรได้ไปออกรายการ ซึ่งสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง ข่าวดังกล่าวถูกพูดถึงอย่างหนักในสังคมออนไลน์ โดยมีการรายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และอาจมีการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม แม้จะมีดราม่ารายล้อม แต่ในวันสำคัญอย่างวันคล้ายวันเกิดของเขา ฟิล์มรัฐภูมิได้เลือกที่จะโพสต์ภาพขณะทำบุญใส่บาตรลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความที่สะท้อนถึงพลังใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง โดยเขาขอบคุณทุกคนที่ยังคงสนับสนุนและให้กำลังใจ วันนี้วันเกิด ผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ผม ผมรักทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเหมือนกันนะครับ ขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้มากอดมาจับมือกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผม นอกจากนี้เขายังแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านปัญหา และเชื่อมั่นในพลังของความจริงที่เขาเชื่อว่าจะสามารถปกป้องเขาได้เสมอ อดทนนะครับ น้ำตาของทุกคนมีค่าสำหรับผม อดทนและอย่าร้องกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจะผ่านมันไปหมดทุกครั้ง เพราะความถูกต้องและความจริงมีหนึ่งเดียว และมันจะกลับมาปกป้องผมทุกครั้ง คิดถึง FF ทุกคนนะครับ อยากร้องเพลงกับทุกคนแล้ว หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป บรรดาแฟนคลับและผู้ติดตามต่างหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็น และส่งกำลังใจให้เขาอย่างล้นหลาม โดยส่วนใหญ่ให้กำลังใจให้ฟิล์มก้าวผ่านปัญหา และเชื่อมั่นในความถูกต้อง แฟนคลับบางคนได้แสดงความผูกพันผ่านคำอวยพรในวันเกิด เช่นจับมือแน่นๆไม่ไปไหนแน่นอน ที่ฟิล์มพักผ่อนเยอะๆนะคะ พี่ฟิล์ม HBD นะคะ พี่จะเจอเรื่องร้ายๆอีกกี่ครั้งในชีวิต หนูก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอ อยากให้ที่รักตัวเองให้มากๆ ขอให้ปัญหาที่เข้ามาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หมั่นสมาทานศีลทุกวัน สงบนิ่งเฉยแล้วเราจะผ่านเรื่องเลวร้ายไปได้ค่ะ HBD นะครับ ที่ฟิล์มขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยดี ข้อความเหล่านี้สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างฟิล์มและแฟนคลับ ที่ยังคงให้การสนับสนุนเขาอย่างเหนียวแน่น แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับฟิล์มรัฐภูมิ การเผชิญหน้ากับกระแสดราม่าและมรสุมชีวิตไม่ใช่เรื่องใหม่ในเส้นทางของเขา เขาเคยเผชิญกับปัญหาหลายครั้งในอดีต แต่ทุกครั้งเขามักเลือกที่จะเผชิญหน้าด้วยความอดทน และความเชื่อมั่นในความถูกต้อง แม้ในช่วงเวลานี้เขาจะต้องเจอกับข้อกล่าวหาที่ซับซ้อน และกระแสข่าวที่กระทบต่อชื่อเสียง แต่ความจริงที่เขาเชื่อมั่นเสมอว่าจะช่วยพิสูจน์ตัวเอง ก็ยังคงเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เขาก้าวต่อไป ขณะที่เรื่องราวดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการดำเนินคดี หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม ซึ่งทำให้แฟนคลับและผู้ติดตามต่างรอคอยคำชี้แจงและผลการสืบสวนอย่างใกล้ชิด ไม่ว่ามรสุมครั้งนี้จะจบลงอย่างไร แต่สิ่งที่ฟิล์มยังคงย้ำชัดเสมอคือ กำลังใจจากทุกคนมีค่าสำหรับเขา และเขาจะใช้พลังนั้นต่อสู้เพื่อผ่านพ้นปัญหาไปให้ได้เหมือนที่เคยทำมา ผมจะผ่านมันไปเหมือนทุกครั้ง เป็นคำพูดที่แสดงถึงจิตใจที่เข้มแข็งของเขาในวันที่ทุกอย่างอาจไม่เป็นใจ ฟิล์มรัฐภูมิเป็นนักแสดงและนักร้องที่มีชื่อเสียงมายาวนาน โดยเขามีแฟนคลับที่ติดตามอย่างเหนียวแน่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่เข้าสู่วงการ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับแฟนคลับเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต